ก้าบก้าบก้าบ แหมเป็ดน้อยครับแข็งแรงทุกตัว บ่ตายจักตัวเลยครับ มีไก่ ไก่น้อยตัวหนึ่ง เปียกเบิดเลยเนาะ แน่แน่มีแอกมีแอกนั่นแน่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 เหลตามองเหลตามองแน่แน่แน่แต่แข็งตาดูด้วยนะ แน่ แน่ แอกจังเลยนะเราอะแน่ <laughs> แอกจังเลยนะ เห็นกล้องไม่ได้เลยนะแน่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  แอกดิแน่ แน่แน่ยังคอดูเลย <laughs> กินแล้วนั่นแหละ แข็งแรงทุกตัว แล้วก็เอาลงดินแล้วครับ วันนี้ได้จากเมื่อแล้วเนี่ยถึงครึ่งเดือนยังนี่ ลืมไปแล้วไม่ได้จดไว้ เออ ฮะ ก็น่าถึงนะ แม่ประมาณครึ่งเดือนเนี่ย เฮ้ยวันที่วันที่ยี่สิบยี่สิบแปดพฤศจิกาวันที่
เลยมามื้อหนึ่งเออบ่แม่นสิบมื้อละ สิบสิบเอ็ดมื้อละ
สิบเมื่อ
สิบเอ็ด สิบสอง
ตัวใหญ่ได้นี่เนาะ นี่ตัวร้ายนี่ครับใหญ่กว่าหมู่นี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 ่นักเลงนักเลง นี่นี่นี่ มองมอง แต่แข็งมองอ่ะ เพื่ออยากได้ไข่เชื่อก็มีไข่เชื่ออยู่เด้อครับ พร้อมส่งครับเดี๋ยวสิแปะลิงก์ไว้ให้